เราเดินเข้ามานะคะแล้วก็จะเจอกับตึกวิทยาการจัดการนะคะ ทุกคน คือเราจะขึ้นตึกไปดู นี่คือ ตึกนี้ห้องที่เราเรียนกันนะคะ มันมีหลายห้องมาก ตึกเราก็จะใหญ่มากเลยนะคะ บรรยากาศช่วงเย็นๆก็จะมีคนมานั่งเล่นคนวิ่งอะไรกันเยอะแยะนี่ค่ะ ใช่ ทุกคนลองดูนะคะน่าเรียนนะ เราเรียนไปทำงานไปค่ะ เราเรียนเสาร์อาทิตย์เอานะคะ วันเสาร์เราก็จะเป็นเรียนออนไลน์ วันอาทิตย์เราก็จะมาที่มอ นี่ มันจะเป็นช่วงเย็นๆดูเลยนะคะ พอเราเลิกเสร็จมันก็ไม่ได้ดึกมากค่ะทุกคน ก็จะเดินเล่นกับเพื่อนไป เพราะว่าเราเรียนแบบไม่เครียดค่ะ เรียนวันอาทิตย์ไม่ได้เครียดอะไรเลยอะ ดูสิ เดินไปเล่นไปกับเพื่อนด้วยค่ะ จะมีคนมาวิ่งคนมาออกกำลังกายเต็มเลย ตอนเย็นๆแล้วคือพอ เราเรียนเสร็จอะตอนกลางคืนก็จะมี ที่ให้นั่งพักเยอะแยะ เป็นช่วงเขาเปิดไฟไว้เยอะมากเลยนะคะ ใช่ วันนี้เป็นเราเรียนวันอาทิตย์นะเนี่ย พอเรียนเสร็จก็จะมีมืดๆหน่อย มีร้านไอติม นี้ตึกอธิการนะคะ เป็นที่ให้นั่งเล่นแบบ สบายใจมากเลย พอมานั่งแบบมันฮีลใจมากเลยค่ะทุกคน เราเรียนสาขาการตลาดดิจิทัลนะคะ มันไม่ได้เครียดอะไรเลย มาดู พอเราเรียนเสร็จเราก็จะมานั่งเล่นแถวนี้กับเพื่อนนะคะ ใช่ ก็ค่อยกลับบ้านกันนะคะเพราะว่าเราแอบไกลนิดนึง
นี่ก็จะเดินกลับบ้านเลยนะคะ เรียนเสร็จอย่างมีความสุขก็เดินกลับบ้านเลยกรุบ